สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Hik Talk ค่ะตู่กัชวันค่ะ
Hik Talk ค่ะ เหมยสุภรดาค่ะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาด Hikvision ประเทศไทยค่ะ นี้นะคะเราพบกับหัวข้อ สิบ ฟังก์ชันฟรีของ HikProConnect นะคะ
ของ HikProConnect ค่ะ
หลายๆท่านอาจจะเคยรู้จักกันแล้วเนาะว่า HikProConnect คือโปรแกรมอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ HikProConnect นะคะก็คือโซลูชันระบบรักษาความปลอดภัยที่ทำงานบนระบบคลาวด์นั่นเองค่ะ และยังมีตัวที่ช่วยในการคำนวณค่าต่างๆในการติดตั้ง
ค่ะ
และรีโมทเพื่อบริการหลังการขายค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้มากๆเลยนะคะ ที่ลดการเดินทางนะคะ แล้วก็เข้าพบบุคคลต่างๆ ฉะนั้นช่างสามารถเข้าไป config และแก้ไขปัญหาได้ผ่านทางออนไลน์นะคะ ก็คือรีโมทเข้าไปแก้ไขได้เลย สามารถทำให้แก้ไขได้รวดเร็วนะคะ
ใช่ค่ะ
และลดความเสี่ยงในการระบาดโรคได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ สะดวกต่อช่างมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถใช้งานได้บนเบราว์เซอร์หรือว่าจะโหลดแอปพลิเคชัน HikProConnect มาใช้บนสมาร์ทโฟนได้ค่ะ
ค่ะ สิบ ฟังก์ชันฟรีนะคะ เหล่านี้ที่ใช้ฟรีตลอดการใช้งานเนี่ยมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ข้อหนึ่งรองรับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ อุปกรณ์ค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด Intercom Alarm หรือจะเป็น Access Control นะคะ นำมารวมกันอยู่ในแอปพลิเคชัน HikProConnect ค่ะ
ระบบนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นกล้องวงจรปิดหรือเครื่องบันทึกเพียงอย่างเดียวนะคะ อุปกรณ์อื่นๆ เช่น Access Control หรือ Alarm ที่กล่าวมาก็สามารถนำมา add ในอุปกรณ์นี้ แล้วก็สามารถ manage ผ่านแพลตฟอร์มได้เลย สูงสุดถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ อุปกรณ์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สอง โปรแกรมช่วยในการคำนวณฮาร์ดดิสก์
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ช่างทุกคนจะต้องเจอทุกครั้งที่ติดกล้องให้ลูกค้านะคะ ก็คือบันทึกได้นานแค่ไหนคะพี่อะไรอย่างนี้ ช่างก็ต้องไปลงโปรแกรมนะคะ ในการคำนวณฮาร์ดดิสก์อื่นๆเพิ่มเติม
อืม
แต่ HikProConnect นะคะ มีเครื่องมืออันนี้อยู่แล้วในโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือใส่เงื่อนไขต่างๆที่ลูกค้ามีนะคะ เช่นจำนวนกล้องนะคะ ความจุหรือความคมชัดของกล้องนะคะ ใส่ลงไป โปรแกรมก็จะคำนวณให้ทันทีเลยนะคะ ว่าจุได้เท่าไหร่นะคะ
เท่าไหร่
บันทึกได้นานแค่ไหนนะคะ
อ่า
ใช่ ก็ช่วยให้ช่างและลูกค้าสามารถวางแผนในการเลือกอุปกรณ์ได้เลยค่ะ
สาม โปรแกรมช่วยคำนวณระยะการติดตั้งค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะต้องการติดตั้งกล้องในจุดๆไหนนะคะ เพียงมี HikProConnect เนี่ยค่ะ เราสามารถรู้ทันทีว่าเราควรติดตั้งกล้องตรงนี้หรือเปล่า และกล้องตรงนี้เนี่ยสามารถให้ภาพที่ชัดเจนและสำคัญสำคัญให้กับเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ เช่นเราต้องการจับภาพหรือบันทึกภาพรถตรงนี้ระยะเท่านี้นะคะ เราก็ใส่เงื่อนไขต่างๆลงไปใน
แอป HikProConnect
แอปนี้ ใช่ มันก็จะคำนวณให้เราเลยว่าต้องใช้เลนส์ประมาณเท่าไหร่ขนาดเลนส์นะคะ
เท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่ ติดในระยะไหนนะคะ ทำให้ในการติดตั้งครั้งนั้นๆมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ภาพที่ดีที่สุดนะคะ เป็นอีกเครื่องมือที่ดีมากๆเลย ข้อที่สี่นะคะ ก็คือมีระบบ เอส เอ ดี พี เป็นของตัวเองนะ
ใช่ค่ะ เราเนี่ยไม่ต้องไปดาวน์โหลด เอส เอ ดี พี จากบนเว็บเบราว์เซอร์แล้วนะคะ เพียงแค่ใช้
ค่ะ
HikProConnect เนี่ยเราก็สามารถ Reset Password ได้เลย โดยที่ไม่ต้องโหลดโปรแกรมเข้ามาในตัวเครื่องของเราเนี่ยให้ยุ่งยาก
ค่ะ ก็คือ HikProConnect มี เอส เอ ดี พี Tools เป็นของตัวเองนะคะ ไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มค่ะ
ห้า Reset Password และส่งไปยังลูกค้า หลายๆท่านเนี่ยคงจะชอบข้อนี้มากๆสำหรับช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ เพราะว่ามีตัว
ค่ะ
HikProConnect เนี่ยสามารถ Reset Password ได้เลยในตัวเราเนี่ยไม่ต้องรอ
ค่ะ
Verify Password เป็นเวลานาน สะดวกมากๆสำหรับลูกค้าและก็ตัวช่างเองด้วย
ค่ะ เรียกว่าปัญหาลืมรหัสผ่านเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกที่ช่างเจอทุกวันนะคะ แล้วก็เจอบ่อยๆด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ฉะนั้นถ้ามีฟังก์ชันนี้นะคะ สามารถแก้ปัญหาได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรอเป็นเวลานานด้วยค่ะ หกรีโมทไปที่เครื่องบันทึกเพื่อแก้ไขปัญหา
หก
หลายๆครั้งนะคะ ที่เวลามีปัญหาภาพไม่ขึ้น หรือภาพเป็นจุดๆ หรือปัญหาต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะต้องโทรไปหาช่างบอกพี่มาดูให้หน่อย มันมีปัญหาอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆที่สามารถรีโมทเข้าไปก็ได้ แต่ว่าช่างอาจจะต้องเสียเวลาเดินทางไปเป็นเวลานานแล้วก็ไกลนะคะ เสียค่าใช้จ่ายไปเยอะ ฉะนั้นฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดก็ว่าได้นะคะ ก็คือการรีโมทไปแก้ไขปัญหาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็การรีโมทเข้าไปแก้ไขปัญหาในแต่ละครั้งนะคะ ก็ต้องได้รับอนุญาตจากทางลูกค้าด้วยนะคะช่างเนี่ยจะสามารถเข้าไปแก้ไขได้
ค่ะ ค่ะ ฉะนั้นเจ้าของกล้องหรือเจ้าของบ้านก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ ว่าช่างจะเอาไปทำอะไรอุปกรณ์ของเขาหรือเปล่านะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทุกครั้งนะคะ ช่างก็ต้องขออนุญาตการเข้าถึงอุปกรณ์เพื่อไปรีโมทแก้ไขปัญหา ฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยนะคะใช่
ใช่ค่ะ ข้อ เจ็ด อัปเดตเวอร์ชัน HikProConnect อัตโนมัติ ช่างคนไหนนะคะที่ใช้ HikProConnect บนเว็บเบราว์เซอร์นะคะ HikProConnect เนี่ยจะอัปเดตให้อัตโนมัติเลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าในบนแอปพลิเคชันก็ต้องกดอัปเดตเหมือนเดิมเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ข้อที่แปดนะคะ สามารถเห็นสถานะออนไลน์ออฟไลน์อุปกรณ์ได้ทันที ถ้าเห็นว่าอุปกรณ์ออฟไลน์อยู่ก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีก่อนที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นในหลายๆครั้งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เวลาตำรวจเวลาเกิดเหตุเนี่ย ตำรวจขอดูวิดีโอย้อนหลัง
อืม ใช่แล้วค่ะ
เออ แล้วเพราะว่าอุปกรณ์ออฟไลน์อยู่จ้า แล้วก็เออหาหลักฐานจากในนั้นไม่ได้อีกแล้วใช่
ไม่ได้
แล้วเราก็ไม่ทราบว่าอุปกรณ์ออฟไลน์ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ แล้วเข้าไปแก้ไขก็อาจจะไม่ทันการแล้ว ในการแก้ไขปัญหาก่อนที่จะเกิดปัญหานี้นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ต่อการรักษาความปลอดภัย ฟังก์ชันนี้นะคะ จึงเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันฟรีที่สำคัญมากๆค่ะ
เก้า รองรับภาษาไทย Hik-Pro นะคะ มีหลากหลายภาษาให้เราเลือกใช้มาก และหนึ่งในนั้นก็คือภาษาไทยค่ะ เหมาะสำหรับช่างเพื่อความสะดวกแล้วก็ทำงานได้อย่าง smooth มากขึ้นค่ะ
ข้อที่สิบนะคะ
Unbind อุปกรณ์
Unbind อุปกรณ์ ก็คือในกรณีที่เราต้องการยกเลิกการเชื่อมโยง Account เดิมนะคะ กับอุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ย เราก็สามารถเข้าไปคลิกได้ที่ Unbind อุปกรณ์ที่ HikProConnect นะคะ อุปกรณ์เนี้จะถูกยกเลิกการเชื่อมโยงจาก Account เดิมได้ทันทีนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้แล้วก็ add เข้าแพลตฟอร์มได้เลยค่ะ รวดเร็วมากแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็น สิบ ฟังก์ชันฟรีนะคะของ HikProConnect นะคะ
ค่ะเพื่อความสะดวกสำหรับผู้ใช้งานนะคะ HikProConnect เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้แล้วตอนนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะคะ หรือจะเปิดใช้งานบนเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้ค่ะ
ค่ะสถานการณ์ตอนนี้นะคะ การใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ที่ชาญฉลาดแล้วก็เป็นประโยชน์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการ service ลูกค้าแล้วการ
ใช่ค่ะ
แล้วก็การติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆให้ลูกค้านะคะ ฉะนั้นไม่ควรพลาดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หรือใครที่อยากศึกษา HikProConnect เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Playlist ทาง YouTube Hikvision Thailand Official ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีวิธีการใช้งานต่างๆของ HikProConnect นะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายให้ท่านได้เลือกศึกษาและทำตามกันได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ตู่
ค่ะ เหมยค่ะ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ